สวัสดีครับทุกคน ยามตอนเช้าก็เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวน้องจ๊อบจะให้ เอฟ ซี ทุกคนดูว่า คนคนหนึ่งเป็นจังใดแน่หายดีแล้วบ่ มือเดมือบ้านได้แล้วบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ รอแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับผม อันนี้ครับแข็งแรงแล้วจ้า กลับบ้านได้จ้า ถ้าแม่บัวไม่กลับน้องจ๊อบจะอุ้มกลับไปเลยจ้า เพราะว่าคนไทยบ้านเนี่ยรอดูอยู่ น้องจ๊อบกลับบ้านทุกทีเนี่ยแม่บัวเป็นยังไงยายบัวเป็นยังไงหายดีแล้วบ่ คอกับบ่ฮู้คือกันจะมือบ้านวันใด